สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านกันนะครับ ตามสภาพเลยนะครับ จากเจ้าของบ้านนะครับ เป็นบ้านสองชั้น เป็นบ้านโครงการนะครับ อยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบสองนะครับ จากเจ้าของบ้านเองนะครับ เผื่อมีใครสนใจอยากจะนำไปรีโนเวทต่อนะครับ ก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สี่ แปด สาม ห้า ห้า นะครับ เป็นบ้านโครงการนะครับ เป็นล็อกสองชั้นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อรองต่อรองเรื่องราคากันได้นะครับ จากเจ้าของบ้านเอง เนาะไม่ได้ผ่านคนกลางผ่านนายหน้าอะไรนะครับ หน้าบ้าน ข้างบ้านก็จะติดถนนเหมาะสำหรับทำร้านค้าทำ อะไร ได้ไปผลประโยชน์มากพอสมควรอยู่นะครับ ประมาณนี้เลยครับ ข้างบ้านก็ถนน หน้าบ้านก็ถนนนะครับ ปล่อยตามสภาพนะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็ เปลี่ยนเปลี่ยนสัญญาเปลี่ยนมือได้นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนสัญญาเปลี่ยนมือได้นะครับอ่ะสนใจก็ ทักเข้ามานะครับ สวัสดีครับ